นี่เป็นคะน้าจากสวนค่ะกำลังงามเลย
Där så.
มานอนกลิ้งกันอยู่เนี่ยค่ะ ไปตีก้นเขาแล้วเขาตีคือ สวัสดีค่ะ สาวน้อยกลับมาจากโรงเรียนเราก็มาช่วยแม่ทำสวนเลยนะคะ แม่กำลังจะปลูกผัก เอาไว้ใกล้เสียมก็ได้ค่ะลูก แล้วดูชุดปลูกผักของนางนะคะ ไม่ยอมเปลี่ยนซะด้วยค่ะแม่บอกว่าให้ไปเปลี่ยนชุดน้องบอกว่าหนูจะใส่ชุดนี้ทำสวนค่ะ เพราะว่ามันเลิศนะคะ หนูไม่หนาวเหรอคะ ไม่อีกแล้วไปเปลี่ยนชุดไหมคะ ไม่อีกแล้ว <laughs> ชุดมันเลิศค่ะทุกคนค่ะ แต่งชุดนี้แล้วมันสาวมากเลยอะ มองออกเลยว่าอัญญาดาของเราโตแล้วไม่ใช่เบบีแล้วอะ พร้อมปลูกแล้วเหรอคะ ยอมใส่เสื้อกันหนาวแล้วนะคะ เพราะว่ามีลมแม่กลัวจะไอแล้วก็ไม่สบายกลัวจะติดจากพี่อาม่าแต่ก็อยากจะช่วยค่ะ
เรื่องทำสวนกับแม่นี่อัญญาดาชอบมากๆเลยนะคะทั้งทำครัวและทำสวนถ้าเกิดว่าเห็นแม่ลุยเมื่อไหร่อัญญาดาก็จะไม่อยู่นิ่งทันทีค่ะต่อให้เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนเหนื่อยๆก็จะลงมาช่วยแม่นะคะอันนี้น้องก็กำลังดึงหญ้าค่ะหญ้าแห้งที่แม่ถางไว้แล้วก็ตากให้มันแห้งเราก็จะใส่ถังอย่างนี้เพื่อเอาไปทิ้งนะคะ
ซัมเมอร์ปีนี้ฝนตกบ่อยชุ่มฉ่ำมากเลยค่ะทุกคนสภาพอากาศแบบนี้เนี่ยวัชพืชเขาโตค่อนข้างไวเราก็ต้องขยันดึงขยันถอนเขาออกค่ะเนี่ยแม่ก็ใช้เสียมนะคะงัดทั้งกอทั้งรากออกมาแต่ก็มีเมล็ดพันธุ์ของวัชพืชที่เขาร่วงหล่นดินไปประมาณ 2-3 อาทิตย์เขาก็งอกออกมาอีกแล้วค่ะด้วยความที่แม่อยากให้ทั้งผักและผลไม้ในพื้นที่บ้านเนี่ยเป็นออร์แกนิก 100% ก็เลยไม่เอายาฆ่าแมลงมาพ่นการปลูกผักกินเองในพื้นที่บ้านของเรามันก็ดีอย่างนี้แหละค่ะที่เราสามารถควบคุมคุณภาพได้และเราก็ไม่ต้องไปเสี่ยงกับสารปนเปื้อนที่จะมากับผักผลไม้ค่ะกินผักที่เราปลูกเองเนี่ยสบายใจที่สุดแล้วนะคะ วันนี้เชฟอยากกินต้มมาม่านะคะ นี่เป็นคะน้าจากสวนค่ะกำลังงามเลย เชฟก็ หั่นผักแบบอย่างคล่องแคล่วนะคะอย่าเอานิ้วตัวเองนะคะเชฟ โอเค ใส่ได้เลยค่ะ ใส่ดีๆค่ะ
อีกเหรอ
ทั้งหมดอะค่ะ ตอกไข่ใส่ด้วยนะคะ
โอเค
หนูอยากกินกี่ฟองอะคะพี่เอมม่าหนึ่งฟองหนูกี่ฟอง
สอง
หนูสองฟองอะก็ตอกใส่ไปสามฟองค่ะ
สาม
สองก็ได้ค่ะมันจะข้นเกินไปมั้ง
Ok, ça, c'est bon?
Ouais. Et 50, c'est bon. Et puis là, ça fait.
โอเค
T'en as 10, hein?
เดี๋ยวอบไว้แป๊บหนึ่ง เชฟเอารสดีมาค่ะ รสดี
รสดี
ใช่ค่ะ ใส่นิดเดียวนะคะปลายช้อน จับดีๆนะคะอย่าให้หกนะ นิดเดียว
Il y a déjà un bout, je sais pas pourquoi il a pas imprimé la fin.
เยอะเกินไปค่ะ เทออกทั้งหมดให้มันติดปลายช้อนโอเคแค่นั้นนะคะ
Le décompte de la poste. Ouais, je vais faire ça, je vais faire demain.
เอา ซอส
Ouais, et un bout de la caisse, ouais.
ซอสปรุงรสมาค่ะ ซอสปรุงรส
อันนี้
เออใช่อันนั้นแหละ อันนั้นซีอิ๊วขาว
ไม่รู้เป็นอะไร
แต่มันต้อง
บอกว่าอันนี้
แต่มันต้องใส่ทั้งสองอย่างไงคะ ครึ่งช้อน
หนึ่งช้อน
ไม่ถึงหนึ่งค่ะครึ่งหนึ่ง อีกค่ะ
หนูทำไม่ได้มันหนักเกินไป
หนักเกินไป โอเคค่ะ ใส่รอบๆนิดๆ
Non, non, non.
อ่ะอันนี้เก็บค่ะ
Peut-être ça doit être ça, non?
มันเค็มค่ะ เก็บเข้าไปด้วยค่ะเชฟทำกับข้าวเสร็จต้องเก็บนะคะ
Vous avez combien?
2023.
Ouais, je suis pas dans la bonne année.
แล้วก็ซอสปรุงรสอันนี้ค่ะฝาแดง
Ouais.
แม็กกี้อันนี้เขาเรียกแม็กกี้ อันนี้เทไปหนึ่งสองสามหยด เบาๆนะคะ
Ouais.
หนึ่งหยดเช็ค
Ça fera des feuilles pour le dessin.
พอพอ
C'est pour ça alors qu'il fallait.
ใส่น้ำตาลไม่ต้องจุ่มนะคะโรยโรยโรยอย่าเอาช้อนจุ่มเข้าไปนะ โอเค
อันนี้
ใช่
Il y a une facture qui est un sponsor du logo que j'ai payé.
ใส่ ให้มันโดนไข่โอ้พอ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 
Alors, est-ce que c'est ça qui fait
เยอะไป
ขอโทษ
que je peux pas imprimer?
ไม่เป็นไรค่ะปิดไว้
Je sais pas. Ouais.
ค่ะ หนูบอกพอนะคะ พอไหม
Non, là, c'est pas. Là, ça demande pour sortir la.
เอาแค่ไหนบอกนะคะ
Comment pas la caisse, là.
Ok.
Comment dire non, c'est
พอค่ะ
ใช่ไหม
Voilà, ouais.
อุ้ยไข่แตก นี่ไว้ให้พี่เอมม่าค่ะ เพราะมัดกินแล้วนะคะ
C'est pas grave.
วันนี้มี meeting ประชุมชมรมบาสที่บ้านค่ะ
Oh, ouais,
พอมัดก็เลยกินกันแล้ว
อันนี้กินไก่เพราะหนูชอบ
เอาหนูไม่
La banque, j'ai 51
เจาะให้มันแตกหรอ
Le mail.
จะกินทั้งฟองเลยแล้วแต่ค่ะ
000,
แล้วแต่เลยตามอารมณ์ตามใจเชฟค่ะ
51, 50. Donc ça, c'est la banque. Je vais imprimer ça.
Oh, ça c'est
Mais je vais imprimer aussi d'autres pour la banque.
Ouais.
Ah, il y a
Mais tout derrière encore.
100 kilos trop. Bon, allez.
Allez.
On peut aller à la maison.
Hein?
On peut aller à la maison.
Ouais.
เป็นไงคะฝีมือตัวเอง โอ้โห อร่อยนะคะ อร่อยใช่ไหมคะ เยี่ยม
อร่อย
รอบหน้าทำกินเองได้ไหมคะ ครั้งหน้าทำกินเองได้ไหม ทำเองอะทำได้ไหมคะ
หนูทำคือบัตรหนูทำไม่ได้
อ๋อต้อง
เดี๋ยวให้ไปเอาสลัดอันนี้หนูต้องไปด้วยกับมาม่า
โอเค โอ้โห อื้อหือ
Il n'y a pas d'extension. Ah ouais.
เพิ่งอาบน้ำเสร็จ พี่เอมมาไปซ้อมบาสค่ะ ยังไม่มานะคะ คุณย่าเป็นคนไปรับวันนี้ เพราะว่าพอมาติดธุระที่บ้าน ตอนนี้เรากำลังมาเก็บเชอรี่รอบที่2นะคะทุกคน พี่เก็บไปตั้งเยอะแล้วก็ยังเหลือเยอะอยู่นะคะ คือเชอรี่เนี่ยส่วนมากเราจะเก็บได้แค่ครึ่งเดียว ส่วนครึ่งหนึ่งก็ร่วงทิ้งแล้วก็นกกินนะคะ วันนั้นที่เรามาเก็บมันยังเป็นสีแบบสีแดงอยู่ใช่ไหมคะ มันยังมีบางส่วนที่เป็นสีแดงอยู่ แต่วันนี้มันเป็นสีดำเลยค่ะ ดำแล้วหวานฉ่ำมาก วันนี้เสียงเฮลิคอปเตอร์บินว่อนเลยนะคะ เหมือนเขาซ้อมอะไรสักอย่างอะ
Hier, ouais, on a ramassé hier les framboises.
Les framboises, ouais, les framboises.
กิ่งติดพื้นมากค่ะทุกคน แม่พาไปดูราก คือเราโชคดีมากที่เขาล้มแล้วรากมันไม่ชี้ขึ้นนะคะ ถ้าชี้ขึ้นต้นเขาก็อาจจะตายได้ แต่รากเขายังจุ่มลงไปในดินนะคะ
Non, ça va pas aller, c'est pas la
มันก็เลยแบบลำเลียงอาหารขึ้นไปส่งดอกส่งใบส่งผลได้นะคะ นี่ลักษณะการโค่นล้มของเขาอะค่ะ รากเขายังฝังอยู่ในดินอยู่ มันไม่ชี้ขึ้นเลยนะคะ พี่อาจจะเอาดินอะเข้าไปกลบเพิ่ม เขาจะได้ไม่ตายค่ะ นี่มองจากนี้ไป <laughs> มีแต่ผลเชอรี่ทั้งนั้นเลย
Je sais pas, vous vous énervez les deux, hein.
วันนี้ฉ่ำสุดๆเลย มันหวานฉ่ำกรอบอะ
Les deux, hein.
Absolument. Ah non! Oh, Emma, la cerise, elle est tombée dans ta casquette.
ปากเริ่มดำแล้ว
Ah bah c'est bien. Il y avait beaucoup.
Il y avait pas beaucoup.
Ouais, il y avait pas grand-chose. Hein.
กิ่งที่เขาไม่เป็นพวงอะที่เป็นลูกเดี่ยวๆอย่างเงี้ยค่ะ ลูกเขาจะหวานกรอบมากเลย เหมือนเขาไม่ได้แย่งอาหารกับลูกอื่นอะ
Ouais, je vois. Ah, c'est pratique comme ça, tu parles moins aussi.
Je peux pas.
เตี้ยติดพื้นมากค่ะ
Comme ça, non?
รอบนี้ต้องเก็บเยอะๆนะคะ ก่อนที่เขาจะเน่า
Moi, c'est comme ça que ça fait
ผิวเขาแบบมันตึงแล้วมันฉ่ำมากอะ
Une cerise à deux.
Ça commence à tout pourrir.
Oui. Une autre cerise à deux. Une autre cerise à un. C'est mamie.
ฝั่งเนี้ยฉ่ำมากเลยลูก
Et pas ma casquette. Oh. Papa, j'ai une livraison.
Ben, je suis loin, moi.
Ah, rapproche le panier, je vais lancer dans la casquette.
Elle est excellente.
Voilà. J'aurais dû dire que tu peux lancer.
Voilà, elle est excellente aussi.
Merci.
Mhm. Non, j'ai une autre là.
Yep,
Moi, t'as vu comme elle est noire, noire, noire.
yep, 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 yep. Yep.
Elle était bonne.
เขาเริ่มจะเป็นหนอนแล้วค่ะทุกคน เนี่ย
Elle était bonne ou pas?
Ah, maman ต้องกินตัวนี้
กิ่งฝั่งนู้นมันฉ่ำมาก
Elles sont bonnes.
ฉ่ำมาก
J'ai cru que t'avais piqué ma casquette. Non, j'arrive pas à
อัญญาดาไหนเก็บไม่ได้ไม่ต้องเก็บนะลูก เดี๋ยวจะตก
Hey, voilà.
Normalement.
Hein?
Bah non.
J'aimerais aller à Europa Park.
Bah, ils sont partis. Ils sont partis aujourd'hui.
Faire 10 000 tours de bus.
Ça va qu'ils partaient?
Oui, je savais qu'Ara m'avait dit.
Allez.
Avec Tata Liliane.
Ouais. Elle m'a dit qu'elle allait aller à Europa Park avant.
Ouais.
C'est là. Là, elles sont magnifiques. Regarde comment elles sont grosses.
Ah, là, elle est pas bonne.
Emma, tu veux venir en haut là?
En fait, on y va, tu ramènes ça.
Mais c'est partout, c'est un cerisier, il est tombé, il y en a partout.
มากิ่งนี้เยอะมากลูก
Hein?
กิ่งเนี้ยเยอะมากค่ะ
Kim.
กิ่งเนี้ย กิ่งนี้น่ะ นั่นน่ะกิ่งเนี้ย ตรงเนี้ย
Just one find the difficult way.
On fait.
Hein?
Prise. Ah. Ah.
Emma, vite ta casquette là-dedans.
On a ramassé. Ah. ตรงไหนคะโอ้ตรงนี้ Elle s'en fout. Tiens, j'ai mangé.
C'est nul.
Hein?
มาเถื่อนนี่ได้ไหมคะ
แม่ก็เอามาใส่อันนี้เลยสิ อยู่ข้างล่าง
Attends.
Ça va les singes?
Anata.
Ça va les petits singes?
Ouais.
C'est pas cool. Je voulais aller chercher les fruits, mais toute la place.
Allez.
ลูกใกล้ๆมันไม่ง่ายค่ะ มันไม่สนุกนะคะ ต้องเอาลูกที่มันแบบต้องปีนต้องเอาไกลๆอะไรเงี้ย เก็บไกลๆอย่างเงี้ย
C'est là. C'est bien là, maman.
Quelqu'un peut prendre ma casquette?
Ouais.
ต้นเชอรี่เขาล้มใส่ต้นพรุนค่ะ อันนี้คือต้นพรุนนะคะ
T'as ramassé, Agnès.
พรุนก็ดกค่ะ
Pas de l'or, celle-là.
ดูสิ เดี๋ยวเขาจะเป็นสีม่วงนะคะ ตอนสุก อันนี้ยังเป็นสีเขียวอยู่ เปรี้ยวมาก เม็ดเขามีแกนแล้ว สุกไวนะคะ
Polaire. Une branche pour papa et une branche pour moi. C'est pas mal ça, c'est ça.
Non, c'est quoi?
Force énergie. Ah! Je sais pas pourquoi je hurle comme ça. Pourquoi je fais ça?
Ça va le singe là-haut?
ฝั่งนี้เขาโดนแดดทุกคน แล้วมันไม่อมน้ำอ่ะ กรอบหวานมาก เดี๋ยวแม่จะเล็มเอาฝั่งนี้ให้หมดเลยนะคะ ฝั่งไหนอร่อยเก็บฝั่งนั้นค่ะกินจนปากค้ำอ่ะ เก็บได้ขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวจะเอาให้เต็มเลยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วที่เรามาเก็บ หลังจากนี้ก็ไอ้นี่ละร่วงหมดละ
On est dans ça va bien?
Un javelot. Un javelot.
Quoi?
Un javelot.
Un javelot? Quoi?
Un javelot, c'est un bâton long comme ça que les athlètes ils lancent comme une
Non, il lance comme ça. C'est un peu, tu vois, les Agnada a trouvé un nouveau bâton.
ให้มาช่วยเก็บเชอรี่ มานอนกลิ้งกันอยู่เนี่ยค่ะ ไป เต็มตะกร้าแล้วค่ะ ไปกลับบ้านค่ะ
Les bras.
แม่พอจะกลับบ้านนี่รีบเก็บเลยนะ
Alors maintenant, elle commence à ramasser.
เดี๋ยว ไปที่รัก ไปป๊าป๊าพี่มาเก็บ ตะกร้ากลับบ้านทิ้งคนไว้อยู่นี่แหละ อย่าให้ร่วงนะลูกอย่าให้ตกนะคะมันจะช้ำ พี่วิเวียนกับครอบครัวนี้ไม่อยู่บ้านนะคะไปเที่ยว สวนสนุกกัน นั่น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 
Je sais pourquoi elle fait comme ça. Parce qu'elle m'a donné une petite fessée et puis elle part en courant.
อะไร ว่าดอนในหลับไปสิ อันจะได้ป๊าป๊าไปแล้ว เกี่ยวข้อลม นั่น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 ไปตีก้นเขาแล้วเขาตีคืน แล้วเขาวิ่งตีคืนยังไม่ได้ทำอะไรเลยตัวเองล้มแล้ว ตีก้นป๊าป๊าเมื่อกี้
Ah, mais j'ai pas vu que t'avais dans la bouche.
อุ้ยเฟก้าฝา
เชอรี่สดๆจากต้นก็ไม่มีให้เก็บแล้วนะคะทุกคนล็อตนี้เป็นล็อตสุดท้ายแล้ว เราก็รอปีหน้าค่ะ ปีหน้าก็จะมีคลิปเก็บเชอรี่ให้ทุกคนได้ชมอีกแน่นอน ก็หวังว่าทุกคนที่ได้รับชมจะชอบ แล้วก็อยู่เป็นกำลังใจให้พวกเราแบบนี้ตลอดไปนะคะ และแม่ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ด้วย ยังไงสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเช่นเดิมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ